สวัสดีครับ พบกับผมครับเซลนับโตโยต้านครชลบุรีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวในรุ่นรถของ เจ้า New Yaris ATIV Premium Luxury สีดำคันนี้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ รุ่นนี้ดูกระจังหน้าครับ ออกแบบมาอย่างสปอร์ตเท่นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า LED นะครับ อันนี้สว่างมากเลย นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ ตัวเครื่อง 1,200 นะครับ 94 แรงม้า นะครับ เป็นเครื่องอีโก้คาร์ 4 สูบนะครับ รุ่นนี้จะประหยัดน้ำมันมากนะครับ ราคารุ่นนี้เริ่มต้นที่ 699,000 บาทนะครับเอาพร้อมกล้องหน้า แล้วก็ถ้ารุ่นนี้นะครับ ถ้ามีการใส่สเกิร์ตด้านหน้าครับ จะดูหล่อเท่แล้วก็ดุดันมากเลยในรุ่นของเจ้า New Yaris ATIV คันนี้ แล้วก็ด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์อีกนะครับ นี่ให้ความปลอดภัยด้วย เซ็นเซอร์มาแล้วก็มาดูครับด้านข้างของตัวรถนะครับ ด้านข้างกระจกมองข้างอันนี้จะเป็นรวมดำนะครับ มาพร้อม กล้องข้างล่างนะครับ อันนี้กล้องในรุ่นของรุ่น Premium Luxury เขาจะให้กล้องมา 360 องศาเลยสีดำเท่ คันนี้แต่งสวยนะครับ ถ้าใส่สเกิร์ต จะเหมาะมากเลย แล้วก็มาดู ด้านท้าย ด้านท้าย เห็นไหมครับ ไฟถอยแบบ LED อันนี้ใหญ่มาก แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่เป็น LED ด้วย แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยให้ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีกล้องถอย นี่ แล้วก็ด้านในของตัวรถนะครับ ที่เก็บสัมภาระอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าใหญ่มาก ใหญ่และกว้าง อันนี้สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ เรามาดูในเรื่องของล้อนะครับ ในรุ่นของ ATIV Premium Luxury นะครับ อันนี้ล้อเขาจะให้มาเป็น 16 นิ้ว เห็นไหมครับมาพร้อมลายกระทะนะครับอย่างสวยเลย นะครับ ขนาดของล้อนะครับเห็นไหมครับเขาจะมีรหัสบอกนะครับ จะเป็น 195 นะครับทับ60 แล้วก็ R16 นะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ คู่หน้าแล้วก็คู่หลัง เห็นไหมครับแล้วก็ในเรื่องของตัวน็อตนะครับเนี่ยน็อตเขาจะให้มา4น็อตนะครับ รุ่นนี้มันจะหาเปลี่ยนง่ายนะครับ เผื่อคุณลูกค้าไปใส่สเกิร์ต นะครับ หรืออยากไปเปลี่ยนแม็ก อันนี้มันจะหาง่ายมากในรุ่นของ ATIV เห็นไหมครับ ให้มาแบบ เปลี่ยนง่ายเอาง่ายๆคือเปลี่ยนง่ายนะครับแล้วก็หายางทั่วไปหาแม็กทั่วไปตามท้องตลาดได้เลยนะครับในรุ่นของ Premium Luxury ครับมาดูภายในในรุ่นของ Luxury นะครับ อย่างแรกเลยฝั่งของคนขับนะครับในเรื่องของออปชัน นะครับก็จะมีในเรื่องของระบบ Cruise Control นะครับอันนี้จะเป็นตั้งวิ่งเองอัตโนมัติเลย แล้วก็มาในเรื่องของฟังก์ชันนะครับเลื่อนดู หน้าจอนะครับดิจิตอลด้านหน้า นะครับอันนี้ก็จะเป็น ใช้แค่ปลายมือสัมผัสนะครับเราก็สามารถดูได้ นะครับในรุ่นของ Luxury แล้วก็มีในเรื่องของ รับมือถือนะครับแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียง ต่างๆนะครับ ในรุ่นของ Luxury แล้วก็มาดูในเรื่องของคอนโซลด้านหน้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้ม หนังสีแดง อย่างเท่เลย หุ้มหนังสีแดงแล้วก็มาในเรื่องของหน้าจอ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัส9นิ้ว นะครับ9นิ้ว นะครับก็จะหน้าจอนี้ก็จะรองรับในเรื่องของระบบ Apple CarPlay นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ Auto Android ให้ด้วยนะครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็ดูฟังเพลงนะครับวิทยุต่างๆอันนี้ถือว่าในรุ่น Luxury เขาให้มาใหญ่มากนะครับตั้ง9นิ้ว แล้วก็มาในเรื่องของข้างล่างนะครับก็จะมีคอนโซลในเรื่องของแอร์ก็จะเป็นออโต้ นะครับก็จะมีปุ่มปรับในเรื่องของพัดลมนะครับปุ่มปรับในเรื่องของอุณหภูมิ นะครับเห็นไหมครับแอร์ของโตโยต้าในรุ่นของ Luxury เย็นมากเย็นมากจริงๆนะครับแล้วก็ในรุ่นนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมีในเรื่อง ของตัวกรองฝุ่นนะครับ PM 2.5 นี่ครับ โตโยต้าเขาให้มาเยอะเลย แล้วก็มีปลั๊กแปลงในเรื่องของไฟ 12 โวลต์นะครับนี่ ให้มาด้วย แล้วก็มีที่เสียบรองรับสาย USB นะครับให้มา2ตำแหน่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มาในตรงนี้นะครับจะเป็นเบรกไฟฟ้า นะครับมาพร้อมเบรกโฮ เห็นไหมครับ ใช้งานง่าย เบรกไฟฟ้าเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส นะครับแล้วก็มาคอนโซลข้างหน้าอันนี้ก็หุ้มเป็นเบาะหนัง สีแดงเห็นไหมครับมีที่เก็บสัมภาระได้เยอะเลย ในรุ่นของ Luxury เพียงราคา 699,000 บาทนะครับถือว่าออปชั่นได้มาเยอะแล้วก็มีที่วางแก้ว นี่ ใหญ่มากนะครับ นี่เขาก็ให้มาแล้วก็ที่เก็บเอกสาร อันนี้ก็ให้มาเยอะ อันนี้สามารถเก็บเอกสารได้เยอะเลย แล้วก็ในเรื่องของลำโพงนะครับ เขาจะให้มา 6 ตำแหน่ง โอ้ถือว่าให้มาเยอะนะครับในรุ่น Luxury นะครับ แล้วก็ในเรื่องของระบบเสียง เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังเนาะ นี่
แค่อยากให้เธอได้เจอสิ่งดีๆ เธอเจ็บช้ำสักเท่าไรฉันเจ็บกว่านั้นแต่จะงามเธอยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจ หากเธอมีน้ำตา
เห็นไหมครับ ดังมากเลย นะครับ ในรุ่นของ Premium Luxury ในรุ่นของ ATIV ครับ เพียงแค่ราคา 699,000 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออปชันต่างๆครับ แล้วก็ในเรื่องของ Airbag นะครับเห็นไหมครับ Airbag นี้เขาจะให้มา 7 ตำแหน่งรอบคันเลย แล้วก็มีในเรื่องของการปรับในเรื่องของกระจกด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบออโต้ด้วยนะครับ แบบเป็นไฟฟ้า นะครับ แล้วก็กระจกขึ้นลงนะครับ ก็จะเป็นออโต้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็มาดูด้านหลัง ในรุ่นของ Luxury นี่เขาก็จะให้ภายใน นะครับ เป็นเบาะสังเคราะห์แท้สีแดง ครับข้างหลังก็จะมีในเรื่องของแอร์หลังให้นะครับฝั่งผู้โดยสารเห็นไหมครับ แอร์หลังแล้วก็มาพร้อมที่ชาร์จแบตนะครับ2ตำแหน่งเหมือนกัน ครับแล้วก็ด้านข้างของประตูครับก็จะมีที่ นะครับรองแก้ว นะครับแล้วก็มีที่เก็บเอกสารด้านข้าง เห็นไหมครับ เวลาเรานั่งในรุ่นนี้นะครับ เขาจะไม่ชนกับ เบาะด้านหน้านะครับ ที่ข้างหลังกว้างมาก ในรุ่นนี้ ถามว่ารุ่นนี้นะครับ ซื้อไปเลยคุ้มไหมผมบอกว่าเลยราคา 699,000 นี้คุ้มมาก นะครับ ภายในเขาออกดีไซน์มาเป็นสปอร์ตหรูมากนะครับ ซื้อไปใช้งานแล้วคุ้ม ในรุ่นนี้ครับ หรือถ้าหากนะครับลูกค้า ท่านใดนะครับ สนใจที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ ติดต่อได้ที่เพจโตโยต้านครชลบุรีนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 033-037-777 นะครับ หรือมาติดต่อมาที่ส่วนตัวของผมก็ได้นะครับ ผมเซลล์นับโตโยต้านครชลบุรี นะครับ ที่เบอร์โทร 098-182-7134 หรือคุณลูกค้าท่านใดนะครับ อยากให้ทางเรานะครับ รีวิวในรุ่นของรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถตู้ นะครับ ก็คอมเมนต์มาที่เพจได้เลยครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมเซลล์นับโตโยต้านครชลบุรีนะครับ ขอ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ